สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยลอยกินนะครับมื้อนี้มาตามคำขอครับพี่น้องกับ ต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องเบิ่ง พี่น้องไปตลาดมาเมื่อวานนี่ มันก็อยู่ไกลในจักหน่อย ไปตลาดแลนรถจะ กิโลประมาณไปกับหกสิบกิโลเลยพี่น้อง มื้อนี้มา ต้มเปรตปลาไหลตามคำขอพี่น้องจัดให้เลยครับพี่น้องเลย เยี่ยนกับมันจะถึงน้อยอีหนูเนาะ
มันแพง
โลจักบาทก็
โลละสามร้อย
โลละสามร้อยครับพี่น้องกับบ่แพงมันไดดอก <laughs> จัดให้เลยครับผมมาครับ มาได้ครับพี่น้องว่าพี่น้องทางไกลทางไกลนะครับสปปลาวเวียดนามฟิลิปปินส์เมียนมาอินโดนีเซียมาเลเซียเลยครับ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่เห็นคลิปนี้ครับ Come on come on มาแซ่บๆนำกันเอาลงมือเลยอีหนูลองห้องทองครับคำแหลกแหกมัน เจียวอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง เจียววิ่งมองว่าง น้ำต้มก็เอาแซ่ผักเบิดเลยว่าสิบ่ใส่ผักกะ พอได้มีแก้มเนาะ ใส่แบบนี้เลย อืม มามามา มาโซ โซกับพอดีเลย ดอกกระเจียว ย่างไปหลัง หอ มองปูไว้ ต้นแก่ หอมมันหอมหอม หอมหวาน ดอกคาก็มีพี่น้อง เดี๋ยวมาเอา แซ่น้ำต้มมาละ อืม อืม เอาซ้อนมาหน่อย เป็นไงน้องเนย น้องเนยเพิ่งได้กินบ่
เคยกินอยู่
บ่
แต่ว่าบ่ได้กินดู๋
ใครมามาถึงหนู ใส่มันเอากองไว้ ใส่มันกินที่หลัง อืม หัวก็กินอย่างเนาะ เพราะว่า มันจะมีกระดูกมันหลายครับพี่น้อง กระดูกคือกลางอ่ะ รู้สึกว่ามันเอียงไปฝั่ง คือว่ามันเอียงไปฝั่งน้องเนยครับหนามันสิ ไปฝั่งมันหลาย อืมผักมาฟังน้องเนยก่อน กระดูกมันก็ยำอย่างนิดหน่อย คันถาผู้ใดเขียวดีก็สิยำง่ายเนาะ ตอน โตพอดีเลยครับ แต่มาหาโต แซ่บ โอ้ยหนู ดีนะที่พี่น้องเพิ่น ขอมา เพิ่นขอมา เออกินเมนูแซ่บๆด้วย แต่มันก็หาอย่างเนี่ยเนาะ ว่างมันจาก เลิกงานแล้วก็ไปตลาดตอน ตอนแรก อืม หาซื้อ มันมีแถวบ้านนะครับพี่น้อง แถวบ้านบ่มี มันดับ
นอกจากสิหาเอง
นั่นอันนั้นบ่ในโลกหนองนะ เอียนหรือว่าปลาไหล ต้มเป็ดปลาไหล เพราะมันในโลกหนอง ไม่ได้ใส่บางลั่นบ่ได้ อืมกระเทียม ฝนตก เนาะ ฟ้าวฟ้าว โอ้มันสิได้ใหญ่หม่องบ่ดอกพี่น้องฝนตกขนาดแดด
สาบ่คือ
อืม อืม พี่น้อง ตกใส่น้ำ กำลังดินคันมันแห้งมากนี่ก็สิ ย้ายเข้าไปหน้าหอคือเอาเลยพี่น้องเลย ช่วงนี้พายุเขาเนาะ พายุเข้าจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่เนาะ เป็นล่ะ
เออบ่
งบมือพวกกับวันที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง เนาะ นกอะที่เขา อืม น้องเบิ้งแบบเปื่อยๆเลย จำแห้งบ่ได้เลย อืมดอกอืม
เนื้อมันจัดอะ
แซ่บเนาะ แซ่บก็ปลาดุกพร้อมเลย แม่นอยู่บ่
อืม
อืมหนองเบิ้ง
แค่รูปลักษณ์มันนะ
ฝนตกลงมาแล้ว เดี๋ยวบ่แห้งเอานั่งต่อ
มาทามันสะนะ
อืม ก็ฝ่าน้ำ แดดก็ออกเลยเนาะ อืม เปียกหมดละ หางมันเพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่า หางเอียนไหมครับ หางเอียนโบราณเพิ่นว่าบ่อยากให้กินเนาะครับถ้ากินแล้วเพิ่นว่ามันสิเป็นเลือดกำเดาไหลเพิ่นว่า เอ้าผม ลองเบิ่ง อืม มันแซ่บ ลองปลายหางมันสิมีกระดูกหน่อยๆ แล้วก็เนื้อสิ มันมัน พี่น้อง เศร้าเถิน <laughs>
อืม
ขึ้นไปเบิดเลย อืม อดสาเอาครับ ตกแบบพ่อ ปล่อยๆเนาะ
ตกเพราะมีสีสัน
ตกมาพอมันเปียก <laughs> หัวเอาไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผักก็เป็นผัก หลากสีเลยพี่น้อง
อืม
มันจะมากินกับป่นเนาะ ผัก ผักกาดหิน แต่ว่าป่นมันได้ป่นอยู่ผักกาดเบิดก่อนแล้ว <laughs> อืม
เออเออ
อืม ยำเลย ยำแบบแบบค่อยกลืน ถามคุณเพชร อืมปล่อยไปทางอีกหน่อย บ่ได้จำ พอดีนัวเนาะ อืม ตอนนี้บ่ค่อยกินผักครับหลวง มันอย่างเอาลองมากันทีเหรอ ผัก
อืม
อ๋อ
อืมผักบ่มัก
ผัก มีประโยชน์ต่อร่างกาย เลี่ยนลอดอพร้อม บ่กินผักแล้วสิมีแฮง <laughs> คิด
มันนก มันแต่ว่าในกล้องบ่เห็น
อืมแบบหลาย เอาหัวก่อน ตัว อืมสองสาม
แจ่วเหี่ยใส่ฮอดขา
สี่ ห้าตัว นี่เอียนห้าตัวพี่น้อง หกตัวบ่แต่บ่ได้ต้มเป็นสองตัว
มัน
มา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  ตัวนี้ให้น้องเนยครับพี่น้องตัวใหญ่ๆ ตัวนี้มันสิ เป็น เลือด แล้วก็ไส้ บีมันครับพี่น้องมันสิแซ่บ บีมันจะออกขมๆเนาะขมๆหวานๆแล้วน้องเนยบ่เคยกินหรอก ตะกี้ผมก็บ่มักเลยครับพี่น้อง มันมีสองแบบ ที่บ่มัก
แบบใด
ถ้าไปได้มาโหลด แล้วมาเฮ็ดกิน สมมติไปหามาแบบสดๆจากธรรมชาติ แล้วมาเฮ็ดกิน จะบ่กินใส่พี่น้อง
เป็นหยัง
หือ เขาจังก็มาหอยครับ มาหอยต้องค้างไว้บ่ให้มันคายเหงื่อ มันสิมีกลิ่นในใส่มัน แต่ว่าไปซื้อเพิ่นมานี่เพิ่นขังไว้หลายมื้อพี่น้อง <laughs> เพื่อมันสิได้ขาย บ่เป็นถูกๆเนาะ อืม คลิปนี้ ต้องใส่จักรยานในการรับชม ไม่ว่าใส่วิญญาณในการรับชม ยังก่อนครับคลิปนี้ต้องใช้จักรยานในการรับชมถ้าเป็นเด็กก็อย่าลืมกินนมก่อนนอนนะครับ <laughs> เอาสโลแกนนี่บ่ น้องเนย
อืม
เนาะ ต้องใช้จักรยานในการรับชม ถ้าเป็นเด็กก็อย่าลืมดื่มนมก่อนนอนนะครับเนาะ
อันนี้มันเป็นอิหยังวะนี่ เป็นไส้มันบ่นี่
อืม ฮะ
นี่
เลือด เลือดมันตัวนั้น แต่ว่ากินเข้าไปแล้วมันก็เข้ากันเบิดทุกอย่างเลย ทั้งดอกทั้งอืม เลือดมัน
นอนแล้ว
เอาน้องนาวาครับ กินไหม มาเร็ว ตัวนี้เป็นเลือด เอาบ่เลือดมา
ขอกินแต่เนื้อมันพอ
แต่ว่าผู้เฒ่าคนหลัก ถ้าเลือดสดๆนี่ ถ้ามันกระเด็นถือ มือถือแขน มันจะเป็น อิหยังก็ ที่จะตอดอยู่นะครับพี่น้อง เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่
อืม
มีปลาคาร์ฟคอขาวเนี่ย
อืมอืม มาสวัสดีก่อนครับ ประมาณนี่ด้านหลังข้างหลังข้างหลัง
บ่บ่อยาก กินนะ
อาบน้ำมาอย่างดีอาอาบน้ำมาอย่างโกะสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับมาอาบน้ำมาดีครับ มาเอาเข่ามาครับเอาไปเลยเอา
เอาข้าวไป
ไปครับไปไป
เอาเบิดเลยนะ
<laughs> ครับผม อืมหางมัน กินยำได้ก็แสบยำนั้น ต้มแน่ ผัดเผ็ดแน่เนาะ เป็นเมนูที่แซ่บเลย ผัดเผ็ดแห้งแซ่บพี่น้อง ผัดเผ็ดเอียน หรือว่าผัดเผ็ดปลาไหล
เป็นหยังซื่อนี่คือต้องมันต้องมันต้องมีคำว่าเป็ดปลาไหลน่ะ
หืม
แม่นบ่ ต้ม หยังต้มเป็ดปลาไหลแม่นบ่
อืม
มันก็ต้องมีคำว่าเป็ดมานำ
โบราณเปรตสูงบ่
อืม
คันจับยืดออกมันสูงบ่
ก็สูง
ต้มแบบเป็นโตไปเลยเอ็นมาต้มเปรต มันยาวมันสูง
อืม
อืม คิดว่า
แต่ว่าตอนนั้นที่อารุเคยไปหามันตัวแบบใหญ่เลยนะ ตัว
ตัวแบบเกือบทอแขน หายากเนาะ ตอนมันสิอยู่ในช่วงหน้าแล้งเนาะช่วงน้ำบก ไปเอาแนงขั้นสาไปแทง เอาแหลมไปแทงเอา
ช่วงปลาขอน
เดี๋ยวว่าช่วงนั้นบ่พี่น้อง มันก็สิใส่มันนี่สิกินบ่ได้เลยพี่น้องมันสิมีกลิ่น ถ้าช่วงน้ำบกมันสิกินปลาขอน มันสิมีกลิ่น แต่ว่าช่วงนี้แซ่บ
แล้วหาจั่งใดช่วงนี้น้ำมันหลาย
หือ
ช่วงนี้น้ำมันหลายหาจั่งใด
หาในตลาด
<laughs> เออ อันนี้ก็ง่ายเดะเนาะ
อืม ก็ต้องไปหา หมอของรามไปหาตลาด มันจะไปหาใน ไหหน้าส่วน มันจะบ้านลงน้อง มันจะอยู่กับ ไหหน้า อืม ผักมันจะบ่เบิดดอกพี่น้องเลย อืม ของแซ่บ หน้าแล้งบ่กิน
น่าได้กิน
อืม อืม
มันแซ่บบ่
อืม แซ่บเนาะ อืม
มะเขือเทศต้ม
อืม มันจะเพิ่ม บำรุง ผิวหน้า ย้อนหน้าก็ดำ จักบ่ลุ่มแบบใด <laughs> ยังยัง
อืม เสียงของฝนนี่เนาะ
อืม
ฝนตกบ่ทั่วท้อง <laughs>
อืม จัดอยู่แล้ว อ้าวพี่น้องเลย ของแซ่บ น้องขอพูด ตอนผู้ชมให้ลุงขอเมนูแซ่บๆมาเนาะ แต่ว่ากับบางเมนูเนอะครับพี่น้องที่พี่น้องขอมา แต่มันขอปลา แซลมอน <laughs> ไปเบิ่งนะครับก็สิบ่ได้กินนะครับ <laughs> สิบ่ได้กินดอกคือ แล้วก็ พี่น้องเพิ่นขอเฮ็ดน้ำยากระปุ่นหรือว่าน้ำยาขนมจีน บ่มีเวลาสิเฮ็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นได้สังฆทาน
อืม บ่ค่อยว่าง จักงานอีหยังแหละ พี่น้องขอมาแต่เฮิง บ่ทันได้จัดให้ เอาละครับพี่น้องอ่ะ คอมเมนต์ได้ที่พี่น้องขอมาที่บ่ได้จัดให้ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเอ้ยมันก็เนื่องจากว่ามันก็เวลาก็บ่ค่อยว่างบ่มีเวลาสิเฮ็ดเนาะครับคือพี่น้องว่าเฮ็ดน้ำ ขนมจีนให้เบิ่งเนี่ย ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะครับ ถ้าว่าให้กินให้เบิ่งเนี่ยก็สิคือสิกินอยู่เนาะ ก็ เพราะว่ามันก็ บ่ค่อยว่างครับนานี่เพิ่นแยงหน้าฝนเนาะครับก็บ่ค่อยได้ มีเวลาสิได้ออกมานั่งกลาง เดินแบบนี้ครับพี่น้องมื้อนี้คือว่าวันหยุดเนาะ แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ออกมานั่งด่านนอกปกติแล้วคันยามมื้อแลงคันลงคลิปตอนแลงๆก็จะมีแต่ค่ำๆมืดๆแล้วก็นั่งอยู่หน้าหอพักเนาะครับพี่น้อง กะ บ่คือสิบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> และพี่น้องสุดท้ายคือเก่าแล้วครับฝากพี่ตัวน้องผู้หอมปากหอมคอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินแล้วก็
น้องเนยด้วยนะคะ
น้องเนยด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเลยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย แซ่บหลายครับพี่น้องเมนูนี้